สวัสดีครับ เกษตรสุดใจมาอีกแล้วพี่น้อง เอา มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง วิธีการปลูก ปลูกพืชผสมผสานคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้เกษตรสุดใจสิพาพี่น้องมาปลูกบักอึ ในป่าบักแข้ง เป็นปลูกผสมผสานกันไปล่ะพี่น้องก็ทดลองไปนำว่า ปลูกบักอึนี่เฮาใส่ ฝุ่น บ่คือกันนี่คนละอย่างนี่ ความแตกต่างมันสิเป็นจั่งใดอันนี้ก็เป็นการทดลองพี่น้องเป็นการทดลอง เกษตรสุดใจก็ได้สิทดลองเบิ่งล่ะพี่น้องทดลองเบิ่งว่าปุ๋ย ฝุ่นขี้งัวกับฝุ่นขี้ไก่นี่เวลาเฮาปลูกไปแล้วนี่ มันสิแตกต่างกันบ่ ก็เป็นการทดลองพี่น้อง ก็เกษตรสุดใจก็ปลูกใส่หม่องปลูกบักแข้งล่ะพี่น้องปลูกบักแข้งเอาบักแข้งมาใส่แล้วก็สับวางก็ปลูกไปมะอือเอาลงไปนำ ผสมผสานกันไปทดลองกันไปเบิ่งว่ามันสิได้ผลบ่ เกษตรสุดใจก็ได้เอาฝุ่น ลงเรียบร้อยแล้วปุ๋ยก็ลงแล้ว ส่วนข้องนี้แถวนี้เกษตรสุดใจเอาฝุ่นขี้งัวใส่พี่น้อง ก็ทดลองเบิ่งว่า ปลูกไปแล้วนี่ความแตกต่างนี่มันสิแตกต่างกันบ่ สำหรับข้องนี้ก็ ก็ใส่ ฝุ่นขี้ไก่เอาฝุ่นขี้ไก่ลองเบิ่งพี่น้องเอาฝุ่นขี้ไก่ลองเบิ่ง ว่า ระหว่างฝุ่นขี้ไก่กับฝุ่นขี้งัวนี่ แล้วก็ใส่ก็ใส่ซ้ำๆกัน ปุ๋ยก็ใส่ คือกัน ก็อยากลองเบิ่งว่ามันความแตกต่างนี่มันก็สิแตกต่างกันบ่อ่ะ อันนี้ก็สุใจเกษตรสุใจก็ได้มาถ่าย เริ่มต้นนะพี่น้องเริ่มต้นพุ่นละอีกจักเดือนหนึ่ง เกษตรสุใจก็จังสิมาถ่าย การคืบหน้าว่าบักอือปลูกคนละอย่างใส่ฝุ่นคนละอย่างนี่ มันสิแตกต่างกันบ่ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เกษตรสุใจก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกเดือนหนึ่งพี่น้องอ่ะสวัสดีครับ